สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วนะครับไลฟ์สาระนะครับผมวันนี้ก็ มาชม เขาเรียกอะไรพระนอกกระแสเออ นะครับ ช่องของผมนี่ไม่ค่อยมีพระในกระแสนะมีแต่พระนอกกระแส <laughs> นะฮะพระนอกกระแสที่หลายๆคนก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรพระกองเออหยิบพระกองมาส่องกันนะครับ หยิบพระกองมาส่องกันโอ้ยลมแรงมากนะครับตอนนี้ก็อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิม นี่ท้องฟ้า แจ่มใสนะครับ เออนี่ท้องฟ้าแจ่มใส ลมพัด เออลมพัดเย็นสวยๆเออเขาเรียกลมพัดเย็นสวยๆนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ มาชมเหรียญเขาเรียกว่าเป็นเหรียญพระพุทธลมแรงนะ ลมแรงหน่อยครับท่านผู้ชมทั่วโลก นะครับเป็นเหรียญพระพุทธ ชัดไหมเนี่ย อ่า เป็นเหรียญพระพุทธ นะครับเนี่ยมันไม่มีแสง แสงไม่พอแดดไม่ออกนะครับ ลมก็พัดดีดี ถ้าเป็นเหรียญอ่าเขาเรียกอะไรเป็นเหรียญทรงพระพุทธรูปเนี่ยเห็นไหมฮะเขาก็เป็นปางต่างๆปางอะไรก็ช่าง ใช่ไหมส่วนมากเขาจะเรียกตามภาษานะพระเครื่องก็คือเหรียญพระพุทธหรือเหรียญหลวงพ่อนั้นพวกนี้ตามชื่อคนเรียกเนาะ นะครับแต่ส่วนมากก็จะว่าจะบอกว่าเป็นเหรียญพระพุทธก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็หนึ่งในเหรียญละสิบบาทนะครับ กองนะครับเหรียญละสิบบาทสิบสององค์หนึ่งร้อยบาท <laughs> นะฮะเออชอบของถูกนะครับสิบบาท ก็ซื้อขนมกินก็หมดไปแต่ถ้าซื้อพระเก็บไว้ก็เป็นพระ นะครับเอออย่างน้อยก็เอาไว้บูชานะครับเอาไว้ เป็นของสะสมดูงานศิลป์หรือแม้กระทั่ง การแขวนติดอาราธนาติดเนื้อติดตัวเพื่อเกิดความสิริมงคลแก่ตนเองนะครับเออ และที่ฮิตฮอตกันสุด <laughs> ก็คือการเขาเรียกอะไรเออเอาไว้ออกต่อในอนาคตนะครับในอนาคตก็อาจจะ มีราคาก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราเขาเรียกอะไรถ้าเรา คัด หรือมีความรู้ นะครับหรือค้นคว้าข้อมูลแล้วก็อาศัยความน่าจะเป็นในภายภาคหน้านะครับคือเราดูพิธีนั่นแหละว่าใครเสกนะฮะเพราะว่าบางที เซียนใหญ่ เขาไม่ได้กล่าวถึงนะครับแล้วก็ แล้วก็ในบางทีเนี่ยเผื่อเซียนใหญ่เขาขยับเออเซียนใหญ่ขยับปุ๊บนิดนึงมีคำพูดกล่าวถึงนิดนึงราคากระดิกปึ๊บเลย <laughs> นะฮะเพราะว่าคนส่วนมากเขาก็ เชื่อใน เซียนใหญ่เพราะเซียนใหญ่เป็นผู้ชี้นำในเรื่องในด้านวัตถุมงคลต่างๆในประเทศไทยเซียนใหญ่เขาเป็นผู้ชี้นำ นะครับคนเขาก็จะไปตามนั้นแต่ผมก็ไม่ใช่ไม่ตามนะอยากตามอยู่แต่ไม่มีตังค์ <laughs> อยากตามอยู่แต่ไม่มีตังค์ก็เลยหาพระหลักสิบนี่แหละเก็บไปตามภาษีภาษาผมนี่แหละนะฮะเอามา โม้สู่กันฟังนะครับอ่ะนะครับก็ สองสามเหรียญ เออที่จริงได้มาเป็นสิบเหรียญแหละวันนี้ก็คุยกันเรียกแค่เหรียญเดียวก็พอแล้วได้คลิปจะยาว นะฮะอ่ะนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับเขาเรียกว่าเป็นเหรียญพระพุทธเหรียญกีบบัวนะครับพิมพ์พระพุทธนี่แหละเหรียญกีบบัวก็ได้ วัดเจ้ามูลเหรียญพระพุทธวัดเจ้ามูลนี่แหละนะครับแต่ว่าข้างหลังก็ไม่ได้ ข้างหลังเนี่ยเป็นเป็นยันเหมือนกับยันของไอ้ คุณแม่บุญเรือนเนาะ ข้างหลังเนี่ยที่แรกนะที่แรกผมไม่รู้จักหรอกว่าวัดเจ้ามูลที่เป็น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 วัดไหนนะครับที่อยู่ในกองเนี่ย เออที่เห็นเนี่ยนะครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอ่าวัดวัดเจ้ามูลเนี่ยอยู่ที่ไหนนะ <laughs> แต่ว่าดูยันด้านหลังเนี่ยผมก็เดาอยู่สองทางนะครับหนึ่งก็คือเป็นของ อ่าคุณแม่บุญเรือนนะครับแม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมใช่ไหมฮะเออแล้วก็ อ่าเป็นยันของหลวงปู่แหวนเออคล้ายๆยันหลวงปู่แหวนสุจินโนอ่ะเออผมก็เลยเดานะที่จริงผมเดาว่าเป็น เหรียญของหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ คิดว่านะครับทีนี้ นะครับผมก็เลย อ่า อ่าเช่ามานะครับทีนี้ก็พอมาค้นสืบอ่าข้อมูลนะครับค้นสืบข้อมูลก็ปรากฏว่า นะครับปรากฏว่า ไม่ใช่อย่างที่คิดไว้เออนึกว่าได้ของดีมาแล้วไม่ใช่อย่างคิดไว้อันนี้ก็เป็นวัด เจ้ามูลนะครับที่กรุงเทพนะครับแต่เหรียญเนี้ยนะครับ เขาบอกว่าสร้างปี สองพันห้าร้อยเก้า จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยเก้า เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยเก้า เนี่ยนะครับมีพระกุ เขาเรียกวัดพระกุวัดเจ้ามูลเอ่อทำการขึ้นกุแตกกุขึ้นจากการบูรณะวัดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะแล้วก็แตกกุขึ้น ใช่ไหมฮะทีนี้ก็ก็เลยมีพระกุทีนี้ทางวัดก็น่าจะผมคิดว่าเดานะผมก็ไม่ได้ดูประวัติเขาก็ไม่ได้ลงประวัติอะไรขนาดนั้นนะฮะคิดว่า อ่ามันน่าจะมีพระชำรุดแตกหักอะนะฮะทางวัดเขาก็เลยจัดสร้างพระเนื้อผงที่เป็นแบบเนี้ยมันจะมีอีกแบบนึงนะที่เป็นปีสองห้าศูนย์เก้าเนี่ยเป็นเนื้อผงพิมพ์แบบนี้เลย นะครับเป็นเนื้อผง นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นยันเหมือนกันเลยแต่เป็นเนื้อผงนะครับปีสองห้าศูนย์เก้าจัดสร้างขึ้นนะครับเขาว่ากันว่านะครับว่ากันว่า อ่า อ่า <coughs> พระกุ ตามจารึกเนี่ยพระกุวัดเจ้ามูลเนี่ยเป็นหลวงปู่สุขกับหลวง อ่า อะไรจำชื่อไม่ได้แต่ เอ้ยหลวงพ่อเฟื่องไหม เออจำไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าง่ายๆก็หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเนี่ยหลวงปู่สุขเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ถูกสุขไหมเขาบอกเป็นหลวงปู่สุข นะครับอ่าทำเสกแล้วก็บรรจุไว้ราวๆปีสองสี่หกกว่าๆอะไรประมาณนั้นแหละแล้วก็มาขึ้นกูปีสองห้าศูนย์เก้านะครับเขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับแต่เหรียญเนี้ยก็น่าจะทำในปีเขาบอกสร้างในปีสองห้าศูนย์เก้าพร้อมกับพระเนื้อผงนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่สอง มันมีอยู่สองแบบนะเหรียญประเภทอย่างเงี้ยนะครับเออเหรียญเหรียญอีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็นปีสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับปีห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยนะครับข้างหน้าเหมือนกันเลยเหมือนกันเดะเลย นะครับเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย เออ เอออย่างนี้กัน เออ ข้างหน้าเนี่ยฮะเหมือนกันเดะเลย นะครับ ข้างหน้าเนี่ยเหมือนกันเดะเลยนะครับส่วนแต่ว่าด้านหลังเนี่ยนะครับแต่ว่า อ่าด้านหลังเนี่ยนะฮะเขาจะเขียนอ่า ด้านหลังว่าที่ระลึกในการ อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็จะเขียนพศปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบไว้เขาจะเขียนพศสองพันห้าร้อยสามสิบไว้นะครับอ่ามันก็จะมีอยู่สอง สอง สองแบบนะครับเออประมาณสองแบบถ้าจำไม่ผิดนะฮะถ้าดูในข้อมูลที่เขาลงไว้นะครับก็ใครที่ อ่า เขาเรียกอะไรใครที่ เช่าก็ต้องดูด้วยนะครับเออมันจะมีแบบไม่ได้มีพศกับข้างกับอ่าที่มีพศที่เป็นปีสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ก็พิธีก็เขาบอกพิธีนะครับในการจัดสร้างเนี่ยนะครับอ่าเกจิคณาจารย์ก็เข้าปลุกเสกหลายรูปนะครับ อ่าที่ดังๆในยุคนั้นนะฮะที่เขา ลงข้อมูลไว้ก็จะเป็น เจ้าคุณนรรัตน์เจ้าคุณนอนนี่แหละเจ้าคุณนรรัตน์นี่แหละนะครับวัดเทพศิรินทร์ใช่ไหมฮะแล้วก็หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับแล้วก็เกจิคณาจารย์อีกหลายรูปเหมือนกันเสกนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน ในเหรียญที่เกจิคณาจารย์ ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นปลุกเสกนะครับเออปลุกเสกนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าหายากหรือเปล่า <laughs> ผมก็เจอ ในกองนี่แหละนั่นก็ไม่รู้ว่ายากไม่ยากที่เรียกผมก็นึกว่าเป็นของหลวงปู่แหวนนะครับนึกว่าเป็นของหลวงปู่แหวนที่ได้ก็เป็นวัดเจ้ามูลแต่ก็พิธีดีนะครับเป็นหนึ่งในเหรียญที่ อ่า พิธีดีนะครับที่ใครหลายคนก็อาจจะ คือคนเขาก็ไม่ได้นิยมเนาะ <laughs> ทำไมเอ๊ะนิยมแต่ผมคนเดียวเนี่ย <laughs> เออก็เป็นพิธีดีหนึ่งในพิธีดีเหรียญที่ราคาอ่าไม่แพงนะครับราคาไม่แพงแต่ว่า อ่า พิธีดีแล้วก็เป็นเหรียญที่เขาเรียกอะไร คนที่นำไปเลี่ยม แขวนบูชาติดตัวก็มีประสบการณ์นะครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับในเรื่องของ แคล้วคลาดนะครับแคล้วคลาดนะครับออกไปทางแคล้วคลาดนะครับเมตตาแคล้วคลาดอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่าอันนี้เป็นเหรียญปีเอ๊ะปีสองห้าศูนย์เก้านี่เขาทำเหรียญกันหรือยังทำเหรียญแล้วเนาะเออน่าจะทำเหรียญแล้วแต่นี่อายุเหรียญถึงไหมเนี่ย ผมก็ยังสงสัยนะเออท่านไหนมีข้อมูลนะครับ เออท่านใดมีข้อมูล เดี๋ยวก่อนนะ เออท่านใดมีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้นะฮะก็คอมเมนต์หน่อยนะครับเพราะว่า มันยังไงล่ะตามข้อมูลที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเขาบอกเป็นเป็นปีสองห้าศูนย์เก้า นะครับแต่ว่าปีสองห้าศูนย์เก้าสภาพเหรียญมันทำไมกิ๊กอย่างเงี้ยเออทำไมเป็นเดิมๆอย่างนี้ ทำไมดูไม่เก่าอะไรอย่างเงี้ยเออปีสองห้าศูนย์เก้านะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้ คอมเมนต์หน่อยนะครับหรือเป็นปีสองพันห้าร้อยสามสิบแต่ว่าเขาไม่ได้เขียนพศไว้หรือยังไง นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นหนึ่งที่เป็นพศสองห้าสามสิบเขาจะเขียนไว้ด้านหลังนะปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ก็เอาลงกล้องดูสักหน่อยสิว่า เหรียญปีสองห้าศูนย์เก้าสภาพงานแกะหรือสภาพผิวเป็นอย่างไรนะครับอ่ะ หรือเป็นพระที่คนไม่ค่อยได้สัมผัสก็เลยดูเดิมๆบ่อย่างนี้บ่ นี่ นะครับนี่คือพระพักตร์นี่คืองานศิลป์ปี สองห้าศูนย์เก้าเออถ้าตามข้อมูลไม่ผิดเพี้ยนนะครับ นี่ ตามข้อมูลไม่ผิดเพี้ยนนะครับผิวก็จะประมาณนี้นะครับเป็น พิมพ์พระพุทธนั่งสมาธิเพชร นะครับแล้วก็จะเขียนว่าวัดเจ้ามูล แล้วก็ไปยันน้อยนะครับนี่ นะครับขอบตัดปีศูนย์เก้าเป็นอย่างไร เออขอบตัดปีศูนย์เก้าเป็นอย่างไรกันบ้างดูสิ เอ๊จับยากจัง นี่ ขอบตัดปีศูนย์เก้า แบบนี้ เออแบบนี้ เออคล้ายๆก็เป็นเหรียญ ธรรมดานี่นะครับ ยันด้านหลัง อ่าฮะนี่ รูห่วง ด้านหลังเห็นไหมฮะเม็ด สภาพผิว สภาพน่ารักนะครับนี่ยัน ด้านหลังนะครับยันคล้าย คุณแม่บุญเรือนนะครับแล้วก็ยันคล้ายหลวงปู่แหวน ที่แรกก็คิดว่าเป็นหลวงปู่แหวนนะ นี่เห็นไหมฮะ นี่สภาพก็เก่าใช้ได้อยู่นะถ้าบอกเป็นปีสองห้าศูนย์เก้าเออ นะครับ ตามข้อมูลเขาบอกตามข้อมูลบอกปีสองห้าศูนย์เก้า นะครับอ้าวใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม นะครับใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับส่วนผมก็ตามข้อมูลที่พอได้ค้นมาเขาบอกสร้างในปีสองห้าศูนย์เก้าปลูกเสกโดยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับแล้วก็เจ้าคุณนรรัตน์นะครับ เจ้าคุณนรนั่นแหละ นะครับปลูกเสกแล้วก็เกจิอาจารย์ในยุคนั้นหลายท่านอยู่มั้งนะครับปลูกเสก นะครับก็เป็นหนึ่งใน ของดีราคาถูกถ้าเป็นตามข้อมูลที่เขาลงก็ ส่วนมากเขาก็จะลงเป็นปีศูนย์เก้านะครับถ้าเป็นตามนั้นก็เป็นหนึ่งในของดีราคาถูกนะครับหนึ่งของดีราคาถูก นะครับ หลักสิบ <laughs> พระหลักสิบแต่ว่าออกนอกพื้นที่หรือเปล่าก็เลยอยู่ในหลักสิบแต่ถ้าไม่แน่นะ นะครับก็ถ้า อยู่ในพื้นที่หรือวางหน้าร้านหน้าเพจก็อาจจะราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะครับถ้าพูดถึงราคากลางๆราคากลางๆนะครับเอาแบบราคากลางเนาะ ที่เดานะ ราคาก็น่าจะห้าร้อยนะครับห้าร้อยบวก ลบ นะครับ ห้าร้อยบวกลบหมายความว่า บวกขึ้นเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะลบลงอีกเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ นะครับอ่าอันนี้ก็ยากหน่อยนะเพราะว่าเขาไม่ได้บุและไม่ไม่ระบุพศ นะครับก็ค่อนข้างที่จะยากแต่ว่าก็มีคนที่ลงเขาเขาลงข้อมูลไว้เป็นส่วนกลางพอที่เราจะได้สืบได้ศึกษาอยู่ แต่ความเปอร์เซ็นต์ความแน่ชัดก็ออกไปทาง ปีสองห้าศูนย์เก้านั่นแหละครับนะครับผมปีสองห้าศูนย์เก้าก็เป็นเหรียญหนึ่งหนึ่งในเหรียญที่พิธี อ่าดีนะครับแล้วก็พศก็ลึกนะครับน่าเก็บน่าสะสมเหมือนกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ <laughs> เก็บมาแบบมั่วๆเออเช่ามาแบบมั่วๆผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันแหละนะครับ นึกว่าเป็นของหลวงปู่แหวนนะครับอ๋อก็แสดงว่าเราก็ได้ของดีมาเหมือนกันนี่เอาไว้เลี่ยมเอ่อเอาไว้เลี่ยมให้เด็ก เอาไว้เลี่ยม เอ่อให้เด็กหรือเก็บไว้สะสมไว้เออไว้ดูเล่นไว้แขวนก็ได้ดีเหมือนกันแหละนะครับแต่พระผมก็มีเยอะเหมือนกัน <laughs> อ่าเอาเก็บไว้หนึ่งในของสะสมเออไม่อืม ถือว่าคุ้มค่าไหมเออสิบบาทเนี่ย ผมก็ถือว่าคุ้มค่านะเหรียญไม่เก๊นะครับอืมเหรียญเหรียญไม่น่าจะมีเลียนแบบนะ เหรียญไม่น่าจะมีเก๊เก๊ยังไม่ออกมั้งเพราะว่าพระยังไม่ได้มีราคา พระราคายังไม่แพงก็คงจะยังไม่เก๊นะเออวันไหนที่ราคามีราคาหรือคนมีทางอ่ากลไกของ วงการพระเครื่องมีความต้องการถึงจะมีของที่ไม่แท้ อ่าทำเลียนแบบมานะครับไม่แน่นะปีพศลึกอย่างเงี้ยนะครับเก็บไว้ในเซียนใหญ่เขาขยับนิดเดียวเขาพูดขยับนิดเดียวไม่แน่นะราคาอาจจะกระเตื้อง <laughs> นะฮะแล้วก็เก็บไว้เก่งในอนาคตก็ได้ออกต่อก็ไม่น่าจะมีปัญหาออกรอออกต่อยี่สิบบาทยังได้กำไรเลย <laughs> ออกต่อห้าสิบบาทก็ยังได้กำไรเลยนะฮะเออเราเช่ามาถูกไงนี่ไงเออการเขี่ยกองของผมนะครับการเขี่ยกองเออ ก็ถ้าเรา อ่าเขาเรียกอะไรมั่วเขาเรียกมั่วได้ถูกอันนะครับ มั่วได้ถูกอันนะครับ อ่ะนะครับนี่ ก็ ใครที่ อ่าเจอนะครับก็ น่าเก็บนะพอพอสอลึกด้วย นะครับแล้วก็เกจิคณาจารย์ปลุกเสกก็เป็นอันดับ แบบคนรู้จักกันทั่วประเทศด้วยนะครับ ก็น่าเก็บนะครับน่าเก็บน่าแขวนน่าบูชาด้วยแหละนะครับอืมนะครับผมอ่ะ ส่วนอันนี้ก็ ยังไม่มีข้อมูลหรอกนะครับแต่เขาก็ลงข้อมูลแหละแต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครเสก นะครับอืมไว้วันหลังเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังหลวงพ่อพรหมจักรหลังยันดวง นะครับน่าจะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนาะเขาเขียนเลขยี่สิบสามไว้ตรงนี้สองสามแต่ว่ามันเป็นยันดวงไม่น่าจะเป็นพศหรอกน่าจะเป็นการวาง การวางดวง เขาเรียกอะไรคุณอยากให้ดวงเป็นยังไงอ่ะใช่ไหมฮะ เอออยากให้ดวงเป็นเมตตาอยากให้ดวงเป็นมหาจักร เกี่ยวกับเลิกดวงต่างๆเกี่ยวกับจะให้คุณคือเลิกหรือดวงเนี่ยจะให้คุณในด้านต่างๆนะครับเกจิคณาจารย์ที่ทำยันดวงเขาก็จะวางลักษณะดวงเนี่ยนะฮะแตกต่างกันไปนะครับอาจจะเป็นดวงมหาอำนาจดวงเมตตา ดวง ค้าขายอะไรเขาก็จะวางไว้นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความหมายของดวงเนี่ยคืออะไรนะครับเมษพฤกษ์ มิถุนากรกฎาเออวางไว้ ลัคนาราศีกรกฎ เออเขาวางไว้ลัคนาราศีกรกฎนะเพราะอะไรไม่ใช่ว่าดูดวงเป็นนะ เออเลขเจ็ดถ้ามาตั้งพื้นพื้นดวงไปอย่างเงี้ยเลขเจ็ดเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกเป็นตัวแรกใช่ไหมเป็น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 นับหนึ่งจากตัวแรกใช่ไหมเขาจะนับเป็นราศีเมษนะ เมษพฤษภ เมถุนแล้วก็สี่ก็เป็นกรกฎไง อ่าเขาจะเขียนว่ารอเรือเออรอลิงไม่หันอากาศใช่ไหมฮะก็จะเป็นลัค ลัคนาลัคนาหรือลัคนาเนี่ย นะฮะลัคนาราศีกรกฎนะครับแล้วก็ มีอะไรบ้างวางไปเป็นตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับตนุ ตะนุ กระดุมพระสหัชชะ พันธุอะไรก็ว่ากันไป <laughs> อันนี้โอ้เดี๋ยวจะทำคลิปดูดวงไหมเนี่ยเออเขาไล่กันอย่างนั้นนะเออเขาเรียกเป็นยันหลังยันดวงอันนี้ก็น่าจะทำมาเกี่ยวกับการหนุนดวงเนาะเออใครที่ใครที่คิดว่าตัวเองดวงไม่ดีหรือดวงขาดอะไรนะครับขาดอะไรในชีวิตที่เป็นดวงตัวเองอ่ะบางทีดวงคนขาดเมตตาดวงคนขาดอำนาจดวงคนขาดอะไรเนี่ยเราไปก็ไปดูนะ เนี่ยพระที่เขาทำเป็นประเภทอ่า ประเภทไอ้ที่ออกมาเป็นหนุนดวงหนุนดวงประเภทดวงเนี่ยไปดูดวงนะ เออไปดูไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยลักษณะดวงที่เขาทำเนี่ยแล้วก็นำมาแขวนนะสำหรับใครที่ต้องการพระเครื่องประเภทหนุนดวงเออประเภทหนุนดวงประเภทหนุนดวงค้ำดวงค้ำชุนดวงชะตาเนี่ยก็ลองดูนะฮะนะครับเขาก็ทำมาอุปเทมาให้เป็นแบบนั้นนะครับเออหนุนดวงไม่ให้ชีวิตตกต่ำอับจนเศร้าหมองนั่นแหละ นะครับอ่ะ อันนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลหรอกนะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนัยยะในการสร้างมีความน่าสนใจอย่างไรและปีพศในการสร้าง นะครับ อันนี้ก็เป็นพระใหม่ พระใหม่แต่ว่า ประวัติเนี่ย ผมไปอ่านคร่าวๆนะประวัตินี่ไซไฟมากนะครับ ประวัตินี่อภินิหารเออ เป็นประเภทแบบโอ้ย เป็นประเภทอภินิหารไซไฟ เป็นเรื่องเล่ามา แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไร ค่อนข้างที่จะ อ่า มีอภินิหารด้วยแต่ว่าเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเป็นใหม่ๆนะเป็นพระใหม่ๆนี่ไหม สร้างอุโบสถ นะครับสี่สาม สี่สามไม่ใช่โค้ดนะครับ เป็นสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับแต่ว่าเหรียญนี่สภาพกิ๊กเดิมเลย นะฮะเออถึงจะเป็นพระใหม่แต่สภาพสวยแล้วก็ออกแบบได้สวยเห็นไหม ออกแบบได้สวยนะก็เลยชอบก็เลยเก็บมานะฮะแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลก็บอกเออดีอยู่เดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟัง นะครับนี่ นี่ นี่ เห็นไหมฮะ นี่ยืนบนบัว นะครับแล้วก็เป็นปางเขาเรียกเป็นปางห้ามสมุทรถ้ายกสองมือเป็นปางห้ามสมุทรนะฮะ สมมติถ้ายกมือเดียวเป็นปางห้ามญาติเออถ้ายกสองมือเป็นสองพระหัตถ์เออไม่ใช่สองมือสองพระหัตถ์ นะครับเป็นปางห้ามสมุทรถ้าถ้ายกพระหัตถ์เดียวเป็นปางห้ามญาตินะครับแล้วก็ ถ้าขาไม่ตรงถ้าขาออกทางก้าวเดินก็เรียกเป็นพระปางลีลานะครับเอ้าก็ ก็ไม่รู้ว่าปางแต่ละปางเนาะเขาก็จำแนกมาอย่างนั้นนะฮะนี่เห็นไหม เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงนะแต่ว่าลงทองเขาเรียกอะไรเป็นเนื้อทองแดงลมทองไหม เออน่าจะเป็นเนื้อทองแดงแหละแต่ว่าเขา พ่นทองทับไว้แต่ว่าทำมาได้แบบ สภาพเดิมๆสวยๆเลยอันนี้ก็เก็บมานะครับสวยงามเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาโม้ให้ฟัง นะครับนี่คือหนึ่งในสิบบาทแต่ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าคุ้มอยู่แล้วแหละนะครับเออเดี๋ยวโม้เราโม้เยอะๆเดี๋ยวก็ดูเป็นอภินิหารดูเป็นคุ้มค่าดีนะครับ <laughs> สวยนะเออเนี่ยเป็นพระประจำวันจันทร์เป็นปางประจำวันจันทร์นะครับใครที่เกิดวันจันทร์ก็นี่แหละฮะปางห้ามสมุทรบ้างนะครับปางห้ามญาติบ้างนะครับแต่เหรียญก็ออกแบบมาได้สวยมากเลย นะครับแล้วก็ชื่อนี้ก็ดีด้วยหลวงพ่อสำริด อ่าหลวงพ่อสำริดก็น่าจะเกี่ยวกับการบนบานศาลกล่าวแล้วสำริดผลน่าจะน่าจะแนวแนวอย่างนั้นแหละถึงจะตั้งชื่อว่าหลวงพ่อสำริดนะฮะอ่ะเดี๋ยววันหลังนะฮะค่อยมาโม้กันนะครับอ้าวโอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะดูพระนอกกระแส อ่า ดูพระเขาเรียกอะไรดูพระนอกกระแสนะครับปะปนกันไปนะครับเออใครชอบพระนอกกระแสพระของดีราคาถูกเออพระลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเออเพื่อนงงนะครับลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนงงนะครับหรือแม้กระทั่งพระลึกลับกินตับตัวเอง <laughs> ไม่ได้ไปกินตับคนอื่นนะนะครับอันเนี้ยแบบอย่างเงี้ยไม่ได้ไปกินตับคนอื่นหรอกก็เลยกินตับตัวเองเพราะว่าอ่าสากลนิยมสากลในเขาเรียกอะไรวงการพระเครื่องในสารระบบสากลเนี่ยเขาเนี่ยเขายังไม่นิยมนะครับแต่ว่าการที่เขาไม่นิยมก็ดีแล้วนะฮะเราจะได้เป็นได้ได้พระแบบอ่าของดีราคาถูกนะครับ อ่าวันไหนเขานิยมขึ้นมาเอ่อราคาก็อาจจะกระเตื้องขึ้นได้ นะครับถึงราคาไม่กระเตื้องขึ้นได้แต่เราก็มีไว้แล้วก็อุ่นใจเพราะเป็นพระที่พศลึกแล้วก็ อ่าเกจิคณาจารย์ที่ปลุกเสกก็ ก็ขลังแล้วก็ดังระดับประเทศด้วยนะครับผมสำหรับอ่าเหรียญพระพุทธ เอ่อเหรียญเกียบเหรียญกลีบบัวเอ่อเหรียญพระพุทธพิมพ์กลีบบัวเหรียญกลีบบัววัดเจ้ามูลเออหรือเหรียญพระพุทธวัดเจ้ามูล นะครับแล้วแต่จะเรียกเนาะเขาเรียกเหรียญกลีบบัวนั่นแหละนะครับแต่ผมเรียกเรียกเรียกเหรียญพระพุทธเหรียญกลีบบัววัดเจ้ามูลปีสองห้าศูนย์เก้านะครับอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ไปเคลียร์กองหาพระมานั่งโม้ให้ฟังที่เถียงนาลมแรงๆเย็นๆเหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ